สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับ และนี่คือ Beginner Investor อี พี ที่ สิบห้า นะครับ วันนี้เราดูสถิติมานะ มีผู้ป่วยใหม่ในไทยนะ วันหนึ่งเนี่ยเกือบ สองหมื่น แล้วนะครับ หุ้นไทยยังคงไปต่อได้หรือเปล่านะครับ ภาพอันนี้เนี่ยผมตัดมาให้ดูเรื่องของจำนวนของคนที่ได้รับวัคซีนนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง โดสเนี่ย อันนี้เอามาจากทาง FINNOMENA อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งซอสเนี่ยก็คือมาจาก Our World in Data นะครับ มาจากเว็บนี้นะคือเขาชี้ตัวเลขให้เห็นว่าคนที่มีรายได้สูงนะครับ ได้รับวัคซีนไปแล้วเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะ หนึ่ง เข็มหรือ สอง เข็มก็ตามนะครับ ในขณะที่คนที่ได้รายได้ปานกลางถึงสูงนะครับ ก็ยังรวมๆแล้วนะครับ ยังไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คนที่มีรายได้น้อยเนี่ยคือแค่รวมแล้วยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะครับ ภาพนี้เนี่ยมันกำลังบอกอะไรนะ มันกำลังบอกว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในมุมไหนของโลกนะครับ ตราบใดที่คนยังได้รับวัคซีนกันไม่เท่าเทียมเนี่ย คือได้ไม่ไม่มากพอนะครับ มันก็จะทำให้การระบาดเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่ต่อไปนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่เนี่ยอาจจะยังคงสามารถทำงาน work from home ได้นะครับ เราอาจจะอยู่ในกลุ่ม upper แต่ว่าคนที่เขายังต้องหาเช้ากินค่ำยังต้องออกไปทำงานนอกบ้านนะครับ งานที่เขาทำมันไม่สามารถทำ work from home ได้นะครับ เขาก็ยังคงที่จะต้องออกไปอยู่ดี แล้วถ้าเขาออกไปโดยแม้จะมีวัคซีนมันยังติดได้เลย แต่ถ้าไม่มีวัคซีนเนี่ยมันก็ยิ่งติดได้ง่ายเข้าไปใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะป่วยหนักได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เราดูภาพใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีการกระตุ้นเพื่อที่จะขอให้ทุกๆคนนะครับควรที่จะได้รับวัคซีน อันนี้ไม่นับคนที่ไม่จะไม่ฉีดนะนะครับ อันนั้นก็ก็เป็นอีกเรื่องนึง เพราะฉะนั้นพอสถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะครับคำถามก็คือแล้วทางบ้านเราล่ะจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าบ้านเราเพิ่งฉีดไปได้แค่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง อันนี้คือโดยภาพรวมนะฮะ ทีนี้ก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าพูดกันตามตรงนะครับ ก็คือ ผลที่เกิดกับความหวั่นไหวในตลาดบ้านเราเองเนี่ยคือมันไม่ได้เยอะมากแล้วนะครับ เพราะว่าเราก็คุ้นชินกันมาแล้วอาติดก็ติดนะครับ บางคนกลัวตายอดกลัวอดตายมากกว่าที่จะกลัวติดโรคอีกนะครับ ก็ยังคงต้องออกไปทำงาน ซึ่งอันนี้ก็ ก็ห้ามกันไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็เข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพอผู้คนเริ่มเคยชินกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่นะครับ ก็ปรากฏว่าสิ่งที่สะท้อนกับตลาดเนี่ยก็อย่างเช้านี้นะครับ เซ็ตเปิดมาก็ไม่ได้ติดลบอะไรเยอะมากมายนะครับ ไม่ได้ดูน่าตกใจเหมือนกับตอนที่เราโดนเข้าไประลอกแรกเมื่อตอนเอ่อประมาณต้นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ทีนี้คำถามคือถ้าเป็นไปตามหัวข้อตรงนี้เนี่ยนะครับ มัน ผู้ป่วยเนี่ยน่าจะเกิน สองหมื่น ด้วยซ้ำในความเชื่อของหลายๆคนนะครับ เพราะเราเชื่อว่าหลายคนที่ไม่ได้มาตรวจนะครับ หรือจริงๆคือต้องบอกว่า ข่าวจากเพื่อนๆนะครับที่ เป็นหมอบ้างทำงานอยู่หน้างานบ้างนะครับหลายๆคนเนี่ยก็พูด confirm นะครับ ค่อนข้างจะตรงกันแต่มันไม่ได้ออกสื่อนะว่าเราไม่สามารถที่จะตรวจได้ไหวเพราะว่าถ้าตรวจเจอนะครับแล้วเป็นผู้ป่วยที่อาจจะเข้าข่ายที่มีความเสี่ยงสูงอย่างเงี้ยทางโรงพยาบาลก็จำเป็นที่จะต้องรับไว้นะครับแต่เขาไม่มีเตียงไงดังนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะครับในการที่จะ รับผู้ป่วยเข้ามานะครับก็คือด้วยหลายๆเหตุผลแหละนะครับอันนี้ไม่ได้บอกว่ามันเป็นเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งเนาะนะครับฉะนั้นอัตราการตรวจได้กับคนที่ติดจริงเนี่ยน่าจะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะมีความเชื่ออยู่ในใจว่าป่านนี้ตัวเลขจริงมันน่าจะอยู่ สามสี่ หมื่นเข้าไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยทำให้ภาพสะท้อน sentiment ของตลาดบ้านเราเนี่ยเลยอาจจะไม่ได้ติดลบอะไรมากนักนะครับแต่ประเด็นที่ผมอยากจะไฮไลท์เนี่ยคืออยู่ในจุดต่อจากนี้นะครับก็คือเราต้องมาลองดูว่าแล้วในแง่ของการลงทุนนะครับคือปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเรามาลงทุนเนี่ยก็คือคาดหวังให้เงินของเราไปเติบโตเนาะนะทีนี้เงินเราจะโตแค่ไหนถ้าเราใส่เอาไว้ในเซ็ตนะครับตั้งแต่ นับแบบ year to date ไปจนถึง สิบ ปีนะครับ อันนี้ก็เป็น performance ของเซ็ตนะครับที่เอามาอัปเดตจนถึง สามสิบ กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ถ้า year to date นะครับก็ดูจะเป็นข่าวดีหน่อยนะครับก็คือบวกอยู่ประมาณ สามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้านับย้อนกลับไป หนึ่ง ปีนะฮะก็จะบวกอยู่ สิบห้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนคือปีที่แล้วมัน drop ลงไปเยอะนะครับก็ควรที่จะต้องบวกขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ถ้าเราย้อนไป สาม ปีนะครับติดลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะย้อนกลับไป ห้า ปีนะครับลบอยู่นิดหน่อย ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือถ้าใครเข้าเซ็ตนะครับอาอาจจะซื้อดัชนีกองทุนรวมอยู่ในเซ็ตหรือเซ็ตห้าสิบอะไรก็แล้วแต่นะครับเราอาจจะแทบไม่ได้ผลประกอบการอะไรเลยก็ได้ถ้าเราซื้อมาตั้งแต่ เจ็ด ปีที่แล้วนะครับก็คือบวกมาแค่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ถ้าใครถือมา สิบ ปีนะครับก็จะได้บวกประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ เป็นผลตอบแทนรวมทั้งหมดนะครับใน สิบ ปีที่ผ่านมานะฮะก็คือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าหารแบบเฉลี่ยเลยนะเป็นค่าเฉลี่ยแบบเลขคณิตเลยนะครับหาร สิบ ก็คือได้ปีละประมาณ สี่จุดสาม แต่ถ้าคิดแบบทบต้นนะครับมันตัวเลขมันจะน้อยกว่านี้นิดหน่อยนะฮะอันนี้คือไม่ได้ถอดรากมาให้ดูนะครับแต่ก็เอามาให้ดูในภาพให้เห็นตรงนี้ก่อนแล้วทีนี้อ่ะถ้าอย่างนั้นลองดูในเซ็ตห้าสิบล่ะมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ออกมาก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับก็ถ้า year to date นะครับติดลบด้วยซ้ำนะครับหนึ่งปีที่ผ่านมาจะบวกประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เป็นตัวสะท้อนอย่างหนึ่งนะถ้าเมื่อกี้เราย้อนมาดูสไลด์เมื่อสักครู่นะครับถ้าเราใส่ในเซตเนี่ยหนึ่งปีเราบวกสิบห้าใช่ไหมแต่ถ้ามาอยู่ในเซตห้าสิบนะครับหนึ่งปีเนี่ยบวกแค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าหุ้นใหญ่ไม่ค่อยขยับ นะครับหุ้นเล็กมีตัวที่มันสร้างผลตอบแทนเนี่ยออกมาได้ดีกว่านะครับ ถ้าใครที่ถือมาในช่วง สาม ปี ห้า ปี เจ็ด ปีนะครับก็ตอนนี้ก็จะยังขาดทุนอยู่ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับก็น่าจะเป็นหลายคนที่ติดอยู่ในกอง แอล ที เอฟ นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราถือ เซ็ต ห้าสิบ มา ห้าสิบ เอ้ยโทษครับ สิบ ปีนะครับก็จะได้ผลบวกนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้เช่นกันนะครับก็คือผลตอบแทนรวมในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งเราจะเห็นว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นแบบนี้นะแปลว่าเราอยู่ในเซ็ตหรือเซ็ตห้าสิบนะครับเราแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะผลตอบแทนที่ได้มันแค่ชนะ เงินเฟ้อนิดหน่อยชนะ หุ้นกู้บางตัวแค่นั้นเองในขณะที่ความเสี่ยงเนี่ยมันมีมากกว่านะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องบอกว่า ในในความเป็นจริงแล้วนะครับใครที่มีทักษะนะครับในการ สร้างในการเลือกหุ้นได้ถูกตัวนะครับแล้ววิเคราะห์แนวโน้มของตลาดได้เป็นได้เก่งนะครับวิเคราะห์ธุรกิจได้เก่งเนี่ยก็อาจจะสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนได้ดีด้วยเช่นกันเพราะว่ากองทุนบางกองที่ผมแนะนำให้กับลูกค้าเนี่ยก็ยังสร้าง performance นะครับได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับอันนั้นต่อปีนะซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ทีนี้มาดูภาพต่อมานะครับคือการที่เราเข้ามาซื้อหุ้นนะครับแล้วเราคาดหวังที่จะให้ผลตอบแทนมันเติบโตไปได้เนี่ยแน่นอนว่าเราต้องซื้อถูกแล้วเราจะมีโอกาสที่จะไปขายแพงในอนาคตนะครับทีนี้ราคามันจะแพงขึ้นได้ยังไงมันก็แปลว่ามันจะต้องมีคนเข้ามาต้องการมากขึ้นนะครับเช่นวันหนึ่งนะผมซื้อหุ้น เอ บี ซี มาที่ราคาห้าบาทต่อมาเนี่ยเวลาผ่านไปห้าปีนะครับปรากฏว่าบริษัท เอ บี ซี เนี่ยผลประกอบการดีมากผู้คนก็ให้ราคาว่าหุ้นมันไม่ควรจะห้าบาทแล้วมันควรจะกลายเป็นสิบห้าบาทยี่สิบบาทก็ว่าไปนะครับมันก็จะทำให้ผมมีโอกาสที่จะ ได้ผลตอบแทนที่มันสูงขึ้นได้นะครับแปลว่ามันจะต้องมี demand ของการซื้อเข้ามานะครับซึ่งถ้าในสถิตินะครับที่ผ่านมาแล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นปีนะครับมาจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเงินส่วนใหญ่นะครับคือเงินจากนักลงทุนต่างชาตินะครับก็เราก็จะมีจำนวนนะครับเงินนะครับที่รวมมาอยู่ในตลาดนะครับนะตอนนี้เนี่ยคือตั้งแต่ต้นปีมาจนถึง สิ้นเดือนกรกฎานะคือมีการขายสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น ล้านนะครับมูลค่าที่นักลงทุนต่างประเทศถืออยู่จริงๆเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณสี่ล้านล้าน สี่จุดหก ล้านล้านบาทนะครับก็กลายเป็นว่านักลงทุนในประเทศรายย่อยอย่างพวกเราที่เราฟังกันอยู่เนี่ยนะครับก็ได้ คือเป็นส่วนใหญ่ที่อยู่ใน ในตลาดแล้วนะครับคือใครจะขายนะครับรายย่อยก็รับหมดนะฮะสถาบันขายเราก็รับนะฮะบัญชี บัญชีของบริษัทหลักทรัพย์ขายนะครับเราก็รับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะต่างชาติขายเราก็กลายเป็นคนรับนะครับซึ่งในตัวเลขเดียวกันนะครับก็คือตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนกรกฎานะครับรายย่อยอย่างพวกเราเนี่ยก็รับมาแล้วนะครับแสนกว่าล้านนะฮะแต่ถ้าย้อนกลับไปสิบปีที่ผ่านมานะครับมีโพสต์ในใน Facebook ส่วนตัวนะครับของคุณไพบูลย์ นลินทรางกูรนะครับซึ่งก็เป็นประธานกรรมการสภาเฟดโก้นะครับผมจำชื่อไทยไม่ได้ต้องขออภัยนะฮะก็คือคุณไพบูลย์เนี่ยก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับบอกว่าถ้าดูสถิติเนี่ยย้อนหลังไปตั้งแต่ปีห้าสี่นะต่างชาติเนี่ยขายสุทธิไปแล้วนะครับ รวมแล้วเนี่ย เก้าแสนล้านนะครับอันนี้นับมาจนถึงประมาณพฤษภาของปีนี้นะครับก็ถ้าหักกบตัวเลขเมื่อตะกี้ที่พูดไปเนี่ยคือต้นปีมาจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมก็คือขายไปประมาณ เก้าหมื่น ล้านเนาะก็อ่ะตัดซะว่าไอ้ เก้าหมื่น ล้านนั่นนะรวมอยู่ในใน เก้าแสน ล้านนี้แล้วนะครับก็แปลว่าคือหายไปอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับเหตุผลตรงนี้นะครับผมว่าผมเห็นด้วยกับเหตุผลที่คุณไพบูลย์เขาให้เอาไว้นะครับก็คือตามกรอบที่อยู่ทางขวานี้เนาะก็คือ สาเหตุหลักๆนะครับที่ต่างชาติเขาหายไปจากไทยเนี่ยก็เพราะว่าอย่างแรกเลยนะความน่าสนใจในระดับมหภาคของเราเนี่ยไม่มีก็ต้องยอมรับว่าธุรกิจบ้านเรานะครับมันไม่มี มันไม่มีอะไรที่มาเป็นตัว drive นะครับที่จะให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเติบโตขึ้นได้นะครับในขณะเดียวกันมีเรื่องของ ความขัดแย้งนะครับเรื่องของปัญหาการเมืองนะครับโครงสร้างของเศรษฐกิจนะครับความเหลื่อมล้ำของคนรวยคนจนอะไรต่างๆเนี่ยครับปัญหาโครงสร้างพวกนี้นะครับรวมไปถึง aging society ด้วยนะครับก็ทำให้เศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยโอกาสจะขยายตัวนะครับเป็นไปได้น้อยมากๆนะครับตรงนี้หลายคนถึงได้สนใจตลาดเวียดนามหรือจีนนะครับ เหตุผลที่สองนะก็คือในส่วนของตัวธุรกิจเองเนี่ยบ้านเราต้องยอมรับว่าเราขาด new economy นะพวกเทคโนโลยีไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับคนไทยไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะแต่ว่าอันนี้ผมก็ยังหาเหตุผลที่แท้จริงไม่ได้นะว่าทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะสร้างบริษัทที่มันเป็นเทคที่ออกไปต่อสู้ในระดับ global ได้นะครับเพราะว่าสมัยตอนที่ผมยังทำงานอยู่ต่างประเทศเนี่ยจริงๆได้ยินเรื่องราวนะครับของเพื่อนของเพื่อนหลายๆคนเนี่ยที่ทำงานอยู่ในบริษัทเทคยักษ์ใหญ่นะครับจะเป็น Google Facebook Amazon นะครับมีหมดเลยบางคนอยู่ใน Silicon Valley ก็มีนะครับต้องบอกว่าคนไทยไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกเนี่ยอันนี้ผมเชื่อจริงๆนะครับแต่ว่าเรื่องของการที่มาสร้างเป็นธุรกิจเนี่ยอันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันนะว่าทำไมในในบ้านเรามันถึงยังไม่เกิดขึ้นมาที่เป็นธุรกิจสัญชาติไทยจริงๆนะครับส่วนใหญ่ที่พวกเราจะใช้ธุรกิจที่เรามีอยู่นะครับมันก็ผมใช้คำว่า real sector แล้วกันเนาะก็คือเป็นธุรกิจที่จะต้องมีการมีการผลิตบ้างมีคือมันเป็นเป็นเป็นโครงสร้างพื้นฐานน่ะนะครับขนส่งอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะมันก็ทำให้ต่างชาติเนี่ยก็ไม่ค่อยได้สนใจเพราะพวกนี้มันก็เป็นของที่เอ่อที่ไหนก็มีนะครับแล้วมันก็เป็นธุรกิจที่ทำได้ในระดับเอ่อ location base เท่านั้นนะครับเพราะว่าอ่ะอย่างโลจิสติกตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆแต่ถามว่าถ้าเราจะสเกลไป ไปทั่วโลกเลยเนี่ยคือยิ่งสเกลมันก็ยิ่งต้องเพิ่มต้นทุนนะครับเพราะว่าเราจะขนส่งไปยิ่งไกลขึ้นนะครับทุนเราก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะฮะพวกนี้มันก็เลยเป็นตัวที่อาจจะไม่สามารถที่จะทำให้ scale up แล้วเกิด เรียกว่า economy of scale ได้นะครับแล้วก็ ส่วนที่สามนะครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่บ้านเราอาจจะทำได้ได้ยากนิดนึงนะครับก็คือเรื่องของ benchmark ที่ต่างชาติเขาใช้เป็นตัวดัชนีอ้างอิงนะครับอย่างเช่นดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ เอเชียอย่างเงี้ยนะครับน้ำหนักหุ้นไทยเนี่ยเหลือแค่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับปัจจุบันเข้าใจว่าน่าจะเหลือประมาณแบบ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยนะนะครับดังนั้นก็เลยทำให้ความน่าสนใจของบ้านเราเองเนี่ยมันก็น้อยลงนะครับต่างชาติเขาเลยหันไป ลงทุนในที่อื่นๆนะครับที่มันดูมีศักยภาพมากกว่านะครับคราวนี้คำถามคือแล้วเราอ่ะจะแก้ยังไงดีคือเราแก้ในระดับมหภาคนะครับไปแก้ไขเศรษฐกิจของประเทศเลยด้วยตัวเราเองคนเดียวอันนี้ต้องบอกเลยว่ายากเราเราคนเดียวคงไม่สามารถทำได้แต่มันต้องทำนะในเชิงระยะยาวนะครับแต่ว่าถ้าเราจะมาแก้ไขพอร์ตของเราเนี่ยที่ให้มันเติบโตเนี่ยถามว่าจะทำยังไงดีนะครับ ทางเลือกแรกนะครับผมก็ไล่ไปจากง่ายที่สุดนะก็คือเราก็ต้องเริ่มทยอยย้ายเงินของเรานะครับไปลงทุนในต่างประเทศได้แล้วนะครับหลายคนอาจจะมีความกังวลในเรื่องของภาษาเรื่องอะไรต่างๆนะครับก็ลงทุนในกองทุนรวมที่ลงในต่างประเทศนะครับอันนี้คุณไม่ต้องรู้ภาษาอังกฤษก็สามารถลงทุนได้นะเพราะว่าหนังสือชี้ชวนมันก็ถูกแปลเป็นไทยเรียบร้อยแล้วนะครับก็อันนี้ก็เป็นช่องทางที่ง่ายที่สุดเลยนะครับช่องทางถัดมานะครับอันที่สองก็คือไปลงทุนใน อี ที เอฟ ต่างประเทศนะครับซึ่งก็มีคนที่เขาให้บริการในส่วนตรงนี้นะครับก็มีอยู่หลายๆที่ผมเองเนี่ยก็มี private fund ที่สามารถลงทุนใน อี ที เอฟ ต่างประเทศตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับหรืออาจจะไปทางนี่ก็ได้ฮะจิตตะเวลนะครับเขาก็มี service ตรงนี้นะครับจะเป็น global อี ที เอฟ นะครับก็มีนะครับหรือจะลงทุนใน อี ที เอฟ ที่เป็น thematic ที่เราสนใจเนี่ยเราก็สามารถที่จะลงทุนได้ด้วยเหมือนกันนะครับหรือทางเลือกที่สามนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ทำเองอยู่ด้วยนะครับก็คือลงทุนในต่างประเทศโดยตรงนะครับ เออจริงๆต้องบอกว่าทั้งหนึ่ง สอง สามเนี่ยคือผมลงทุนหมดนะนะครับก็มีทุกรูปแบบนะครับทีนี้ในการลงทุนในต่างประเทศโดยตรงเนี่ยมันก็ทำได้อีกสองช่องทางนะครับหนึ่งก็คือสามารถที่จะเปิดบัญชีผ่านโบรกเกอร์ไทยได้นะครับเรามีบัญชีเทรดหุ้นของเราอยู่แล้วเนี่ยนะครับลองติดต่อกับผู้ดูแลของเราในโบรกเกอร์ของเรานะครับว่าเอ้ยเราอยากจะไปลงทุนในต่างประเทศนะครับซื้อหุ้นต่างประเทศโดยตรงเลยเนี่ยจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเขาก็ให้คำแนะนำนะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เงินทุนเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ ค่าธรรมเนียมอื่นๆนะครับที่มีคนอื่นๆเนี่ยเขาให้บริการเราด้วยไม่ว่าจะเป็นทาง custodian หรือทาง โบรกเกอร์ฝั่งเราฝั่งเมืองนอกก็ตามนะครับตรงนี้ก็ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องมีเงินทุนที่เยอะพอสมควรนะครับมันถึงจะเทียบสัดส่วนกันแล้วเนี่ยคุ้มกับค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีนะครับก็แนะนำว่าอาจจะติดต่อกับทางบล.ฟิลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปอันนี้ละกันนะครับก็ให้พวกเราลองติดต่อไปสอบถามดูนะครับอันนี้พอดีว่า เคยร่วมงานกันนะครับก็เป็น partner อันนี้ผมก็เลยสนับสนุนไปนะครับหรืออีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ผมทำเองนะครับก็คือเป็นเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ต่างประเทศเลยโดยตรงนะครับเพราะว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือมันจะมีความสะดวกในเรื่องของการที่เราบริหารจัดการเองนะครับ แล้วก็ทักษะภาษาอังกฤษผมก็พอได้บ้างนะครับฉะนั้นอ่านออกเขียนได้นะครับเราก็เลือกที่จะไปลงทุนในต่างประเทศและอีกหนึ่งเหตุผลที่สำคัญเลยก็คือผมต้องการที่จะเลือกลงทุนในออปชันนะครับซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการสร้างกระแสเงินสดให้กับเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ไทยนะครับอันนี้เราอาจจะไม่สามารถที่จะเทรดอนุพันธ์ได้คือมันจะได้ future บางตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ผมต้องการที่จะลงทุนในออปชันของ ของหุ้นอเมริกานะครับหรือหุ้นที่อยู่ในตลาดต่างประเทศเนี่ยจริงๆมันตลาดไหนหลายๆตลาดมันก็มีนะครับแต่หลักๆเนี่ยก็คือลงทุนในที่อเมริกานะครับผมก็เลยเลือกที่จะลงทุนในในส่วนตรงนี้นะครับฉะนั้นถามว่า ถ้ากลับมาตรงที่หัวข้อนะครับ ในเรื่องของจำนวนผู้ป่วยเนี่ยมันจะทำให้หุ้นไทยเนี่ยยังไปต่อได้หรือเปล่านะครับถ้าความเห็นผมแล้วกันนะนะครับผมมองว่ามันเป็น factor ส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้ จี ดี พี ของเราอ่ะขยับได้ช้าขึ้นนะครับกว่าที่จะฟื้นตัวอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็สิ่งที่กำลังฟังอยู่ณตอนนี้เนี่ยคือคำพูดและความเห็นณวันที่สองสิงหา ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับในอนาคตมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงความเห็นไปได้นะครับขึ้นอยู่กับข้อมูลที่ได้รับมาใหม่นะครับแต่ผมก็มองว่าณตอนนี้นะครับกว่าประเทศเราจะฟื้นตัวขึ้นมาได้อะอย่างที่บอกเราต้องอาศัย real sector นะครับประชาชนต้องออกมาทำงานได้เอ่อเรียกว่าใกล้เคียงปกติแหละนะครับ ปัญหาการเมือง มันต้องไม่มีแล้วล่ะนะครับมันต้องชัดเจนมากกว่านี้แต่ทุกวันนี้ก็ดูแล้ว ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับที่มันจะแก้เรื่องเรื่องส่วนตรงนี้ไปได้นะครับอันนี้จริงๆคือ สิ่งที่ต้องการในฐานะนักลงทุนนะครับผมว่านักลงทุนส่วนใหญ่เขาต้องการแค่การเมืองต้องนิ่ง นะฮะ จะเป็นฝ่ายไหนก็แล้วแต่ขอให้มันนิ่งก็พอนะครับอันนี้คือในในมุมของของนักลงทุนนะฮะก็งดดราม่านะครับคือ ผมก็ไม่ค่อยโอเคหรอก <laughs> นะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะแล้วมันก็ทำให้การบริหารจัดการที่มันไม่ดีอ่ะมันก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยยังคงมีเยอะตราบใดที่การระบาดมันยังมีเยอะนะครับ จี ดี พี เราก็ยิ่งต้องชะลอออกไปเรื่อยๆนะครับหน่วยงานของไทยเองก็ยอมรับนะครับไม่ว่าจะ นักวิเคราะห์จาก ต่างชาตินะครับหรือองค์กรระดับชาตินะครับเขาวิเคราะห์มาจะ World Bank จะ ไอ เอ็ม เอฟ จะ Bloomberg นะแล้วก็ในไทยเองเนี่ยเราก็มองไปในทิศทางเดียวกันว่าคือมันขาลงอ่ะนะครับเราปรับลดประมาณการของ จี ดี พี เนี่ยลงมาอยู่เรื่อยๆในขณะที่ประมาณการของ จี ดี พี ในปีหน้านะสองพันยี่สิบสองอ่ะก็ไม่ได้ปรับขึ้นด้วยนะ นะครับความหมายของตรงนี้คือยังไงให้พวกเราเปรียบ เทียบอย่างนี้นะฮะคือถ้าปีนี้เศรษฐกิจไม่โตหรือว่ามันเป็นขาลงนะครับแปลว่าฐานของมันน่ะจะไม่ได้ขยายใหญ่ขึ้นมากนะครับหรือบางทีติดลบด้วยซ้ำซึ่งถ้าฐานมันติดลบนะครับหรือฐานมันน้อยลงเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเติบโตเพิ่มขึ้นจากฐานที่น้อยลงอ่ะมันควรจะมากขึ้นถูกไหม แต่ตอนนี้ยังไม่มีการปรับประมาณการที่มันเพิ่มขึ้นในปีหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นหลายฝ่ายก็น่าจะมองเอ่อเห็นตรงกันนะครับถ้าเราอยู่กับความจริงเราก็จะยอมรับในสิ่งนี้ได้นะครับฉะนั้นก็ ต้องลองเลือกดูนะครับสรุปสุดท้ายเนี่ยความเห็นของผมนะครับในการที่เราจะแก้ไขถ้าพอร์ตของเรายังมีอะไรที่ติดหุ้นไทยอยู่นะครับก็แยกเป็นเคสๆอย่างนี้นะครับถ้าคุณมีหุ้นดีในราคาถูกอยู่ซึ่งตรงนี้ส่วนตัวผมเองก็มีนะครับผมก็ take กำไรออกมาแล้วเหลือแค่เอ้ยโทษครับเอาใหม่ผมเอาต้นทุนออกมาหมดแล้วนะครับเหลือแต่กำไรที่มันยังคาอยู่ในพอร์ตนะครับจะไว้เก็บปันผลจะอะไรเนี่ยก็ว่าไปคือเงินในนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่น้อยมากๆแล้วเพราะว่าเราเชื่อว่าบริษัทที่เรามีหุ้นอยู่อะ แย่ที่สุดก็คือ worst case มันจะต้องปิดไปใช่ไหมแต่ผมเชื่อว่ามันไม่ปิดนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของเงินที่เหลืออยู่เนี่ยน้อยมากแต่ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาลงทุนนะครับแล้วยังไม่อาจจะซื้อหุ้นแพงมาด้วยติดหุ้นอยู่หรือจะติดอยู่ในกอง แอล ที เอฟ อะไรก็ตามนะอันนี้คนส่วนใหญ่ติดนะไม่ต้องไปหาคนที่ไม่ติดเลยนะครับยากมาก เพราะว่าคนที่จะ ลงทุนใน ในกองหุ้นไทยแล้วไม่ติดลบเนี่ยมันคือต้องลงทุนในปีที่แล้วนะครับซึ่งมันก็น่าจะมีแค่กอง ssf เท่านั้นนะฮะที่ที่รอดตัวมาได้นะครับ ดังนั้นก็ใครที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับคือติดหุ้นไทยติดกอง แอล ที เอฟ นะครับก็รอจังหวะข่าวดีแล้วกันถ้ารอไหวนะใครที่คิดว่าอยากจะ timing นะครับก็รอจังหวะข่าวดีเพิ่มขึ้นมาได้เมื่อไหร่นะครับรวมทั้งกองของเรามีอายุที่ขายได้แล้วอ่ะเราก็ขายออกมาแล้วก็สวิชไปที่อื่นเถอะนะครับทางเลือกผมก็ list เอาไว้ให้อยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะหนึ่งไปลงทุนในกองทุนต่างประเทศนะครับสอง ลงทุนใน อี ที เอฟ ต่างประเทศก็ได้นะครับสามจะลงทุนในต่างประเทศโดยตรงอันนี้ต้องมีความสามารถด้านภาษาด้วยแล้วนะนะครับก็เลือกได้เลยจะเปิดบัญชีที่โบรกไทยนะครับผมก็มีลิงก์ของฟิลิปให้นะ จะเปิดโบรกต่างประเทศนะครับอันนี้สำหรับนักเรียนผมที่ที่เรียนลงทุนหุ้นในต่างประเทศเนี่ยก็มีคำแนะนำนะครับแนวทางให้ปฏิบัติให้หมดแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเนื้อหาที่อยากจะแชร์ให้ผมทั้งเป็นทางออกกับสำหรับพวกเราด้วยนะสำหรับใครที่หลายคนที่ยังคงติดอยู่นะครับแต่ถ้าเรามีหุ้นที่ดีนะครับในราคาต้นทุนที่ต่ำคุณไม่จำเป็นต้องทำตามที่ผมบอกให้ขายนะก็ถือต่อไปเนี่ยแหละครับดีแล้วนะครับทีนี้ใครที่อยากได้ที่ปรึกษาในการเลือกกองทุนนะครับอยากจัดพอร์ตในการลงทุนนะครับก็สามารถที่จะทักมาได้หรือใครที่ยังคงเอ่ออาจจะเอ้ยต่างประเทศก็อยากไปแต่ก็แบบ อาจจะติดเรื่องภาษาหรืออะไรก็ตามนะครับหรืออยากจะวิเคราะห์หุ้นได้ด้วยตัวเองนะครับมันก็ยังเป็นทางออกหนึ่งด้วยเหมือนกันนะในการที่คุณจะเลือกลงทุนในหุ้นไทยแบบเป็นรายตัวนะครับอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งด้วยเหมือนกันนะก็อาจจะต้องวิเคราะห์หุ้นได้นะครับแล้วก็เข้าใจในเรื่องของงบการเงินสามารถทักเข้ามาได้ใน ไลน์ at Kelly VI Coach ด้วยเช่นกันนะครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับยังคงมีเวิร์กช็อปนะครับที่จะสอนในเรื่องของการหาหุ้นสิบเด้งได้นะครับก็ทักกันเข้ามาได้นะครับแล้วเดี๋ยวแอดมินช่วยในการให้ข้อมูลกับพวกเราได้นะครับลองถามเรื่องของโปรโมชั่นในรอบถัดๆไปได้นะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์แชร์หรือ Subscribe นะครับในช่องทางที่คุณดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ